คลิปนี้ก็จะพามา แอวนะครับ เมืองฟ้าวนะครับผม ไม่ดูละเมืองฟ้าวอ่ะนะ บ้านแม่เหียนี่มีกุฏินะครับ
เมนูอะไรบ้าง วันเนี้ย
เมนูครับเนี่ยครับน้ำแข็ง มีลาบครับ
เออ
แล้วก็มีตีนไก่ทอดแน่จ้าพอดีหูนะครับเอาไปเนี่ยอย่างเนาะ
อ่า
มันเมินมันเมินเพื่อครับ
เมนูพิเศษเราแบบมีแล้วนะ
ฮะ
เมนูพิเศษแบบมีแล้วนะ
เมนูพิเศษมีครับมีมีมีเมนูพิเศษแถมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเมนูพิเศษนะครับวันนี้เชฟบัสสัญจรนะครับผมวันนี้วันหยุดยาวนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปกินของล้ำๆนะครับผมโอเคครับ
ก็เปิงเปิง <laughs> ถ้ามันได้
เดี๋ยวพามาดูเมนูพิเศษเชฟบัสครับอันนี้อยาก อีสานล้วนๆนะครับเดี๋ยวพามาขึ้นนะครับ
ขึ้นอย่างวะ
ขึ้นเนี่ยแก อันนี้ละไปก่อนครับ
ตายแห่ละ
กับแกมนี้ละไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวพามาหาเมนูพิเศษนะครับ
อย่างวะ
อันนี้เป็น signature ของผมเลยครับ เวเต้ครับ มันขึ้นได้กว่าวะ ได้ได้อยู่วะ
<laughs>
น่าจะขึ้นอยู่
โคตรสูง
ไปแล้วนะครับจะขึ้นเอาเกวเต้ครับสูงไม่ได้ครับบ้านเปื้อน ไปมันก็หมื่นบาท มันต้องมีผ้านะเนี่ย
ขึ้นได้วะ
แต่นั่นนะ หมื่น
ลิงขึ้นต้นมะพร้าว ลิงขึ้นมะเขือเทศ
แกะแกะ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวไปยังเลย ทุลักทุเล
เมนู
ฮะ
เมนูอย่าง
ตำกล้วยเต้ครับ
ทำ
เอาละครับมาครับ
นี่อย่างเนี่ย
ไอ้ปอก กล้วยเต้ครับคือมะละกอนะครับผม ลูกใหญ่ขนาดเลย
แต่งจ้างมันนะเฮ้ย
ฮะจ้างไงเฮ้ยอันนี้ เกิดมานี่ต่ำได้เลยนะครับเนี่ยมาต้องสอนนะครับเนี่ย รสชาตินี่ รับรอง สุดยอดขนาด
เออ
คือมาต้องสอนครับเกิดมาคนอีสานนี่คือสามารถตำส้มได้เลยครับ อันนี้ปัจจัยนะครับอันนี้เป็นแพรที่ปีนต้นกล้วยเทศนี่นะครับ มีไม้แบบนี้ อันนี้เป็นเมนูสำรองนะครับเมนูแท้ๆคือหมูกระทะนะครับ
มันต่างครับ ที่อื่นอย่างไรตำส้มนี่นี่
มันอยู่ที่รสชาติฝีมือครับรสมือ อันนี้ต่ำแบบลาวๆเลยนะครับอีสานนะครับ
อีสานล้านเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง
อ่า ยังหมดได้แล้วนะเนี่ย คลิปนี้อยู่เมืองป้าวนะครับพามากินตำส้ม
บัตรถูกเมืองเป้าไม่ใช่เป้า
เอากัน
ที่ต้องออกสำเนียงให้มันถูกเลย
คราวแล้วไปละปูนะครับคราวนี้มาเมืองป้าวนะฮะ คราวแล้วยังมาเกิดแล้วนะเป็นแบนอ่ะ
อันนี้บ้านอย่างเนี้ย
นั่นน่ะ วันนี้เกิดแล้วนะเป็นแบนอ่ะ อันนี้บ้านแม่เหีย
โอ้แต่เฮ้ย
ไปกันนะ อันนี้ตำส้มมือแรงนี่เป็นตำส้มที่ลำที่สุดแล้วเนี่ย
เอ๊
อืม
ครับ ทั้งแข็งมันอย่างเป็นนั่นวะน่ะ
ฮะ มันเป็นมะกล้วยเตดที่ปลูกเองไงมันไม่ใช่กล้วยเตดนั่นน่ะ
ประเทศเมืองเป้าหนอนี่นะ
พอดีต้องขอโทษท่านผู้ชมนะครับบางเตื้อมันก็จะเป็นกำเมืองนะครับผม
แบ็คกราวอ่ะ น้องอย่างป้อมๆอ่ะ
<laughs> คือที่หันนี่หันหน้าเข้าหาไฟนะครับเนี่ย
เราสะท้อนตรงหน้าผากออกมาเนาะ
นี่
<laughs>
เมนูเมนูรักมีพุ่นมีพุ่นพุ่นอ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นถ่ายไปถ่ายไปมีพุ่นมีพุ่นเออ
เมนูรัก
อันนี้เมนูรักมีพุ่น
เชฟต่อกำลังดังไฟนะ <laughs> ได้กินแบบได้กินกับย้อนเนี่ยเด้อ <laughs> กำลังค่อยๆยังๆอยู่ ได้กินแน่นอนเนาะวันเนี้ย <laughs>
ส้มตำนี้ต้องปอกเองนะครับผม บางคนใช้ที่ขูดนะครับมันก็ได้อีกแบบ texture นึงมันก็จะแบบแต่นี่มาถ้าอีสานสารนี่มันต้องเส้นอย่างนี้นะครับผมให้ดูเส้นเลยครับผม เส้นหยาบๆหน่อยมันจะได้กรอบหอมนะครับผม
อืม
อืมกรอบมาก ปลอดสารพิษครับกล้วยเต้บ้าน รับรองว่าล้ำ แน่นอน
มันใช้งองกับวะเนี่ย
นะ
โหหนาขนาดตา
อืม
แล้วมันจะซุกกันวะน่ะ
อันนี้มันจะสุกอยู่แต่นี้มันเอากินก่อนให้มันเหิมๆนี่จะหวาน
เพิ่มเพิ่มคืออย่างวะ
เหิมๆกึ่งยึดกึ่งซุกกึ่งดิบอ่ะ
เพิ่มเพิ่ม
อืม นี่ ทำมากินล้ำๆครับผมตำส้ม จริงๆอยากจะทำคลิปนี้มาเมินแล้วครับตำส้มเนี่ยแต่ว่ามีโอกาสครับ
แล้วมันต่างกับตำส้มที่อื่นอย่างไรวะ
มันต่างตรงที่เราตำนี่แหละครับ
<laughs>
<laughs> ที่อื่นอาจจะล้ำกว่านะครับอาจจะโดนปากโดนอย่างมากกว่าแต่เรานี่รับรอง ส้มตำ ไร้ความไม่อร่อยเพราะอร่อยแน่นอน
เออ <laughs>
มามันแบบลิ้นบอนๆนะมันเนี่ย
ยกเห็นหน่อย
รับรองว่าล้ำ
น้ำลำไยอ่ะ
น้ำป่าไปไหนน้ำป่าเนี่ย
รู้อ่ะในแก้วอ่ะ
เออ
ใส่แล้วใส่บ้อง
สักเบ้าอ่ะนะ ไอ้
เข้ามือเนาะ <laughs>
อ่า เอาสักสองโคกก่อนเนาะนี่เนาะ หัวได้กินแล้วหมูกระทะตำส้มได้กินก่อนเนอะ
โอ้แผ่นใหญ่ก็บ่าย
นะ อันนั้นมือมันหนักไปหน่อยหรอ เราจะมาเริ่มตำกันแล้วนะครับพวกแรกทีเด็ดทีเด็ด เอาแบบเผ็ดๆนะ
ใส่พริกแห้งอีกสูตรนี่
พริกแห้งพริกแห้งอีสานต้องพริกแห้งแล้วนะ จริงๆพริกอย่างก็ได้แหละแต่แล้วแต่คนมักแต่ตำลาวมันต้องพริกแห้ง ตำพีเด็ดก่อนนะพีเด็ดเดี๋ยวขอกินมาได้ให้ซวยนะครับ เสียงเอฟเฟกต์จะเป็นลักษณะ
เออ
ตายห่าละ
คนหลายวันนี้ <laughs> บัตรได้อยู่ในป่าวันนี้
กระเทียมครับกระเทียม
ใส่กี่เม็ด
ใส่มะขอมพอครับถ้าใส่นักมันจะ
มาแกะเลย
ที่ใส่เส้นนี้เพื่อบอกให้มันกระเด็นนะครับ ใส่เส้นไปนิดนึง มันมืดไปหน่อยมั้งอ่ะ แบงค์ส่องไฟกันหรอ
บักโควิดอะไรเหี้ย เอาเรือมาอะไรเนี่ย
เอามา มันบ่ได้คั่วมันต้องต่ำให้มันหน่อย
น่าจะเลือก
แล้วก็ บ่ต้องเลือกมากมันเผ็ด
โคกโล่งอะไป
ตำลาวนี่ก็เราก็จะปรุงเลยนะครับแล้วค่อย ปรุงก่อนแล้วก็ใส่เส้นทีหลัง แต่ถ้าเป็นตำทั่วไปเนี่ยปูปลาร้านี่อาจจะใส่เส้นก่อนแล้วใส่ทีหลังก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน นะครับ <laughs> อันนี้ผงนัวครับ ใส่มะกรูดให้พอดีพอครับ
พอหายพอดี
อืม
ล่วงนะเนี่ยไอ้แก
ไม่ยัง
ถึงซองอ่ะใส่ไป
<laughs>
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่างเนี้ย
ฮะ
น้ำป่า
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าครับ
ปีที่ฮอหน่อย
ฮะ
มันยังมาเข้าด้วย อ๋อเดี๋ยวมันกะจิ้มกันกันเฮ้ย
เขาบอกเขาบอกใส่น้ำปลาไง สูตรนี้บอกต้องใส่น้ำปลา อันนี้นะครับพอใส่นี้ไปปุ๊บมันจะตัดเค็มนะครับ ส่วนเราต้องใส่มะนาวนะครับ มะนาวนี่คืออันนี้มะนาวอย่างวะมะนาวแป้น โอ้ว่าจะใส่เกลือไปนิดหน่อย มาได้แล้วมันเป็นมะนาวน้ำ
ใช้หน้าเขานะแล้วแต่ความชอบ
เออแล้วแต่ความชอบ
ใส่เป็นแว่นอะไร
เออใส่ให้เปลือกมันหอม มันจะตับคาวไอ้ดับ
มันมาโคมอะ
บกขม มันจะดับคาวไอ้ ปลาฮะ ปลาร้าปลาร้าปลาร้าอู้กะกำเมืองนะ
กินจ้างว่ะปะฮะ
คนภาคกลางฟังแบบจ้างเนาะ เออนี่มันหันนี่นะแก เอออีกอะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
อืม ถ้าโดนใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าบ่โดนใจก็กด จำเป็นละ อ่าใส่เส้นเลย อืม ก็มีพี่เอไม่ได้กินละ
เออ
อืม
ถูกต้องแล้วมาตัวอ่ะ สองโคกแก่ไงนี่โคกเดียวป่ะ
เฮ้ยมันนี่อันก่ะ
อ๋อนักไปกับป่ะ
บ่อเพชรครับบ่อเพชร ลืมมาจ้อนมา
มาจิ้มนะ
อืม ลำได้ลำได้ อืมส่วนนี้ลำ ส่วนนี้ลำส่วนนี้ลำ
พอใส่จานเลยใส่ถาดนั่นนะ
ใส่ถาดนี่นะ ได้ได้ เส้นมันนี่นะจ้างมันอ่ะ
เออ
ล้างมาอย่างดีเลยครับไม่ต้องห่วง อืม สีสันน่ากินนะครับ
ไปไหนโชว์หน่อยอ่ะบ้าน
อืม นะครับ today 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 นะครับผม
มาโซ่บาซ่าจะหวดกันละเนี่ย
ไฟกำลังขึ้น
ใจเย็นๆอันนี้เขาเรียกว่า กำปืน ภาษาไทยว่าอย่างครับ อ๋อขึ้นช่ายนะครับผม
กามาเซนอน
ฮะอีสานห้องอย่างวะ
ตายแห่ละ
หา
กินคนที่ไหนเนี่ย
หาลืมหาคนกรุงเทพ <laughs> ใส่ไปครับน้ำซุปนี่คือน้ำซุปที่ต้มมาแล้วห้าปีนะครับ หมักไว้เรียบร้อยแล้วน้ำซุปเนี่ย โอ้มินี่มินี่กะมินี่กะมินี่อะที่เด็ดมินี่น่ะ นี่ อือหือ
สั่งลูกไหนมา
อันนี้สั่งลูกไออันดามันมาเลยนะครับเนี่ย
ทะเลเมืองแป้ว
เออทะเลเมืองป้าวน่ะของน้องอันดาน่ะนะ
<laughs>
อืม ใครชอบย่างกับย่างนะครับใครชอบต้มกับต้มนะครับ แต่ปลาหมึกอันนี้
นี่ตัวใหญ่อยู่นะซื้อมาอยู่
ใส่ไปแล้วครับผมผมชอบต้มนะครับ อันนี้กุ้งย่างนะครับอันนี้อยู่พม่านะเนี่ย
นี่มันย่างกุ้ง
เอากะโอ้คุณตี้ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปกินหมูกระทะก่อนนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับสอนทำอาหารเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านช่วงหยุดยาวนะครับผม ไฟหัวขึ้นด้วยปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตไปกินนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ พอละ